สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรอักษรศรี พานิชสาส์นค่ะ เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชวนทุกท่านได้เรียนรู้สิ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าจะน่าทึ่งที่สุดแล้วในในยุคที่เป็นโควิด สิบเก้า ที่เราเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยค่ะ ทุกคนกำลังจะต้องล็อกดาวน์กำลังจะต้องปิดประเทศตัวเองเพื่อที่จะฟื้นฟูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่จีนกลับทำอะไรคะ จีนกลับเปิดตัวเงิน Digital Yuan นะคะ เงิน Digital Yuan ที่จีนเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น digital currency รายแรกของโลกด้วยซ้ำนะคะ จีนเปิดตัวมาเมื่อเมื่อวันที่เมื่อประมาณเดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจมากนะคะ Digital Yuan หรือเราเรียกว่า digital currency เนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วมันก็มีความแตกต่างจากเงินที่เขาเรียกว่า mobile payment หรือที่เราชำระโดยผ่าน คิว อาร์ code อย่างเช่นถ้าเมืองจีนก็มี WeChat Pay Alipay ใช่ไหมคะหรือบ้านเราก็มี True Money เนี่ยอย่างไรนะคะ แล้วมันมันน่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่ ตะลึงตึงๆไปทั้งโลกได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ Digital Yuan คืออะไรก่อนนะคะดิฉันได้มีสไลด์ สรุปให้ท่านเห็นนะคะว่า Digital Yuan เนี่ย มีลักษณะเด่นอยู่ทั้งหมดเนี่ยหกประการ แล้วก็มีวัตถุประสงค์หลักที่ทางจีนต้องการ launch หรือออก Digital Yuan มาเนี่ยเพื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมีสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Digital Yuan นะอยู่เจ็ดเรื่องนะคะ เรื่องแรกก่อนเลยค่ะ ทันทีที่ประเทศจีนได้ทดลองให้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทดลองให้สี่เมืองสำคัญของจีนนะคะ ทดลองใช้เงิน digital currency หรือเรียกเล่นๆว่า Digital Yuan เนี่ยนะคะหรือชื่อทางการเนี่ยเขาใช้คำว่า ดีเซนะคะเอาเป็นว่าเราเรียกเป็นภาษาแบบบ้านเราง่ายๆกันแล้วกันว่าเงินหยวนดิจิทัลเนี่ยนะคะตอนที่รัฐบาลจีนเปิดทดลองใช้ในสี่เมืองนะคะมี เซินเจิ้นนะคะมีเฉิงตูนะคะมีที่ซูโจวแล้วก็มีที่สงอันเนี่ยเป็นสี่เมืองของจีนเพื่อทดลองใช้ เงิน Digital Yuan ของจีนเนี่ยเวลาทดลองใช้แปลว่าอะไรคะแปลว่าให้คนเนี่ยประชาชนทั่วไปแบบเราเนี่ยค่ะเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยจริงๆนะคะและครั้งแรกที่เขาเปิดตัวเงินดิจิเงิน Digital Yuan ให้ใช้ที่จีนเนี่ย ก็จะมีร้านค้ามาร่วมมือนะมีร้านแมคโดนัลล์ร้านซับเวย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนที่ได้รับเงิน Digital Yuan มาเนี่ยก็สามารถไปใช้ซื้อของได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทันทีที่โลกทั้งใบเนี่ยรู้ว่าโอ้มีการทดลองใช้ Digital Yuan แล้วเนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่ แล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะดิฉันก็เลยจะขอสรุปลักษณะเด่นของ Digital Yuan ให้ทราบนะคะ ข้อแรกก่อนเลย เงิน Digital Yuan เนี่ยหรือเงินหยวนดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีค่ะ ทุกท่านรู้จักบิตคอยน์ไหมคะไอ้พวกเงินแบบนั้นเนี่ยเราเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะคือต้องใช้รหัสเข้าไปนะคะแต่ Digital Yuan ไม่ใช่นะ Digital Yuan เนี่ยเป็นเงินที่มีค่าหรือมีมีมูลค่าแน่นอน เพราะเป็นเงินที่ออกโดยธนาคารกลางจีนนะคะ Central Bank ของจีน และจะมีมูลค่าเทียบกับเงินดิฉันขอเรียกว่าเงินหยวนกระดาษเนี่ยนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เงินคริปโตเคอเรนซีมีค่าเงินที่แน่นอน ไม่ใช่ว่าเป็นมูลค่าเงินที่ขึ้นกับการเก็งกำไรไม่เหมือนบิตคอยน์ถ้าพูดภาษาง่ายๆคือเงิน Digital Yuan ไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่เหมือนบิตคอยน์นะคะส่วนเรื่องที่สองที่สำคัญเช่นกัน เงิน Digital Yuan ไม่ใช่เงินสกุลใหม่ค่ะเงิน Digital Yuan เหมือนกับเงินหยวนนั่นแหละค่ะเงินหยวนกระดาษนั่นแหละค่ะแต่เป็นเงินที่ออกมาในรูปแบบของ digital version นะคะคือเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินที่เป็นบ้านเราเรียกว่าเป็นแบงก์หรือเป็นธนบัตรไปใช้ซื้อของแล้วไปใช้จับจ่ายใช้สอย แต่คุณใช้แค่มือถือคุณค่ะ เราแค่มีมือถือ แล้วเราก็ลงแอปพลิเคชัน แล้วเราก็มีตัวเงิน Digital Yuan อยู่ในนั้น แล้วเราก็สแกนใช้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเงินหยวนดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่เงินสกุลใหม่นะคะ ข้อ สาม อันนี้สำคัญมาก แล้วทำไมต้องมีเงิน Digital Yuan หรือเงินหยวนในเวอร์ชันดิจิตอลก็เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าจะมาช่วยขจัดจุดอ่อนของเงินที่เป็นกระดาษอะค่ะ เงินกระดาษในจีนนี่โอ้มีปัญหาเยอะมากนะคะ ทั้งโทษนะคะ ทั้งสกปรก ทั้งเน่า ทั้งเก่า ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วในการพิมพ์หรือผลิตเงินออกมาเป็นกระดาษเนี่ยมันมีต้นทุนนะคะ แล้วพอเงินกระดาษที่มีเนี่ยเวลาเก็บรักษาก็มีต้นทุน หรือแม้กระทั่งเวลาเงินกระดาษเหล่านั้นเก่าเนี่ยเราก็ต้องไปไปไปทำลายนะคะ ไปขจัดไปกำจัดเงินกระดาษ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มีต้นทุนมีปัญหาเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเงิน Digital Yuan หรือเงินในรูปแบบดิจิทัลเนี่ยมาเพื่อดิฉันใช้คำว่าขจัดจุดอ่อนของเงินที่เป็นเงินกระดาษนะคะ ข้อสี่ค่ะ อันนี้สำคัญเช่นกัน เงิน Digital Yuan หลายคนก็เลยบอก อ๋อ งั้นก็เหมือน Alipay WeChat Pay ใช่ไหม เงินที่เป็น mobile payment พวกนั้นใช่ไหมอ่า เรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็มาใช้อย่างนี้ใช่ไหม ประเด็นก็คือว่าเงิน Digital Yuan เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ดิฉันมีมือถือ ในมือถือดิฉันมีเงิน Digital Yuan ร้านค้าต้องการให้ดิฉันชำระ เอามือถือสองเครื่องมาแปะกัน เรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi พูดง่ายๆ ไม่ต้องมีสัญญาณเน็ตใช้ได้ค่ะนะเขาจะมีเทคโนโลยีในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นพัฒนาการที่จะขจัดจุดอ่อนของเงินที่เรียกว่าเป็น mobile payment ทั้งหลายนะคะ ถัดไปค่ะข้อห้า เงิน Digital Yuan เนี่ยเป็นเงินที่อันนี้จะซับซ้อนนิดนึงนะ ฟังนิดนึง คือเวลาเราใช้เงิน Digital Yuan เนี่ยเราเอาไปใช้ได้ทั่วไป โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบอก สมมติดิฉันจะเอาเงิน Digital Yuan ไปซื้อผักในตลาด ดิฉันก็เอาเงินไปสแกนแล้วก็ซื้อเลย โดยที่แม่ค้าไม่ต้องรู้ว่าดิฉันเป็นใคร ซึ่งจะต่างกับเงินที่เราเป็นเงิน e-wallet ทั้งหลาย อย่างสมมติดิฉันใช้เงินใน True Money กันละกันคนไทยรู้จัก True Money ไปซื้อของ คนที่รับเงิน True Money ดิฉันจะรู้ว่าดิฉันเป็นใคร เพราะจะเห็น Account ดิฉันใน True Money ว่าดิฉันเป็นใครมีข้อมูลดิฉัน แต่ถ้าดิฉันเป็น Digital Yuan ถือ Digital Yuan ไปใช้ มันเหมือนเราถือเงินสดอะเวลาเราถือเงินสดไปซื้อ ผักในตลาด แม่ค้าต้องรู้ไหมคะว่าเงินสดอันนั้นเป็นของใคร อาจจะเป็นของคุณแม่ดิฉันแล้วดิฉันมาซื้อผักแทนแม่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าในการใช้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยชื่อผู้ใช้ หรือข้อมูลผู้ใช้ว่าเป็นใคร แล้วใครจะรู้ข้อมูลเรา ก็อยู่ที่คนคนไหนเป็นคนออกเงิน Digital Yuan นั้น ซึ่งก็คือธนาคารกลางของจีน เพราะฉะนั้น เวลาเราเอาเงิน Digital Yuan ไปซื้อของที่ร้านค้า ร้านค้าไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แต่คนที่รู้คือ Central Bank ของจีน ธนาคารกลางแห่งประเทศจีน เพราะเขาเป็นคนภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็นคน issue หรือเป็นคนออกเงิน digital currency นั้น เพราะฉะนั้น Data หรือข้อมูลทั้งหมด ที่เงิน digital currency เงินหยวนนั้นใช้ถูกใช้เขาสามารถ เข้าถึงข้อมูลเหล่านั้น รู้ข้อมูลเหล่านั้นนะคะ คนเดียวที่รู้ก็คือธนาคารกลางของจีน แต่คนที่เราเอาเงินนั้นไปใช้เขาไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเราเป็นใคร เงินมาจากไหน แต่ธนาคารกลางของจีนจะรู้นะคะคราวนี้ประเด็นข้อหกเนี่ย แน่นอนย่อมมานำมาซึ่งข้อกังวลถูกไหมคะเพราะคนก็บอกว่าตายแล้วถ้างั้นแบงก์ชาติจีนอ่ะเราขอเรียกสั้นๆนะว่าแบงก์ชาติจีน ก็รู้หมดสิว่าเราเอาเงินไปทำอะไร ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่แบงก์ชาติจีนมองว่าเป็นจุดด้านบวกคืออะไรคะ จะได้ป้องกันปัญหาการฟอกเงิน การคอร์รัปชัน การหนีภาษี เพราะว่าเส้นทางของเงิน Digital Yuan ไปถึงไหนถึงไหน แบงก์ชาติจีนจะรู้หมด คนก็ไม่กล้าละที่จะมาฟักมาฟอกเงิน มาคอร์รัปชันมาแอบให้เงินนู่นนี่นั่น ทุกอย่างก็จะโปร่งใสทุกอย่างก็จะอยู่ในระบบ ถ้าเราตีความในสิ่งที่ จะเกิดขึ้นเนี้ยในเชิงบวก ถูกไหมคะมันป้องกันปัญหาแล้วจีนมีปัญหาพวกนี้เยอะมากนะคะแต่ถ้าบางคนก็บอกว่าตายแล้วงั้นเราก็สูญเสียความเป็นส่วนตัวสิเขารู้หมดว่าเราทำอะไร ถ้าสำหรับดิฉันหรือสำหรับคนจีนทั่วไป ถ้าเขาทำอาชีพที่สุจริตเขาไม่กลัวหรอกค่ะ จะกลัวทำไม ถ้าเราทำสุจริต เงินได้มาโดยสุจริตทำงานหาเงินมาแล้วก็ใช้ไปสุจริต รู้ก็รู้ไปสิ รู้แล้วยังไงเหรอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คืออยากจะให้ทุกท่านเนี่ยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี หรือเข้าใจเทคโนโลยีโดยไม่ต้องกลัวมัน แต่กล้าที่จะใช้ประโยชน์จากมันนะและคนจีนเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ คนจีนกล้าที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะ นั่นคือลักษณะเด่น หก ข้อของเงิน Digital Yuan นะคะ ส่วนในข้อ เจ็ด สำคัญเช่นกัน เพราะถามว่าที่รัฐบาลจีนออกเงิน digital currency เงิน Digital Yuan มาเนี่ย เพียงแค่ให้คนจีนใช้ในประเทศไหมคำตอบคือไม่ จีนใช้เงิน digital currency เนี่ยดิฉันเรียกว่าเป็นเป็นเส้นทางลัดที่จะทำให้เงินหยวนของจีนเนี่ยพังงาดขึ้นมาในระดับโลก เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้เงินสกุลหลักของโลกคือเงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ไม่ใช่เงินหยวนจีน แต่เงิน Digital Yuan นี่แหละค่ะจะเป็นเส้นทางลัด ที่จะทำให้ ถ้ามีการใช้กันทั้งโลกนะ คือตอนนี้การใช้เงินดิจิเงิน Digital Yuan เนี่ยเขาใช้ยังเพิ่งทดลองใช้ภายในประเทศจีน เดี๋ยวดิฉันให้ดูไทม์ไลน์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาพร้อม ดิฉันมั่นใจค่ะว่าจีนจะอะไรคะเงิน Digital Yuan จีนจะใช้ภาษาง่ายๆว่าจีนจะส่งออกไปให้โลกทั้งใบได้ใช้ด้วย แล้วมันใช้ง่ายมาก มันเหมือนเราส่งสติกเกอร์ ส่งผ่านแอปพลิเคชันมันคลิกทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพใหญ่นะคะแต่ว่าเรามาดูไทม์ไลน์การพัฒนาเงิน Digital Yuan ของจีนนะคะ เงิน Digital Yuan ของจีนเนี่ยบางทีเขาจะเรียกกันว่า Digital Currency Electronic Payment หรือ ดี ซี อี พี ก็ได้นะคะ จีนซุ่มพัฒนาเงิน Digital Yuan เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ไม่ใช่เพิ่งทำนะคะ จีนซุ่มพัฒนาโดยธนาคารกลางจีน หลังจากที่เห็นความสำคัญของเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งดิฉันเพิ่งเล่าไปใน episode ที่ผ่านมาเนี่ยนะอีก episode หนึ่งว่าจีนตอนนี้พังงาดขึ้นมาโดดเด่นมากในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบงก์ชาติจีนค่ะตั้งคณะทำงานขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะเพื่อที่จะเตรียมพัฒนาเงินดิจิเงิน digital currency ขึ้นมานะคะก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ มีแม้กระทั่งไปตั้งบริษัท tech เขาเรียกว่า FinTech นะคะ Financial Technology ทั้งที่เซินเจิ้นทั้งที่ซูโจวนะคะท่านดูตามไทม์ไลน์นี้ได้เลยนะคะปีนี้เดือนกุมภา จีนก็จดสิทธิบัตรเยอะมากเลย แปดสิบ กว่ารายการเลยค่ะ สิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงเลย ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงิน digital currency เพราะอะไร เพราะเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันต้องรองรับอะไรรู้ไหมคะเราเรียกว่า transaction นะธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งตอนนี้ สามารถรองรับ สามแสน transaction ได้ใน หนึ่ง วินาที นี่คือ capacity ของระบบจีนที่เขาพัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้เงิน Digital Yuan เนี่ย ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือกัน สามแสน transaction น่ะรองรับได้เลยเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาค่ะนะคะ แล้วพอเดือนเมษาอย่างที่ท่านเห็นนะคะก็มีการประกาศอย่างชัดเจนว่ามีการทดลองใช้เป็นชาติแรกของโลก ที่ไม่ได้เป็นเงิน Digital Yuan อยู่แค่หลังบ้าน หรือ digital currency ที่อยู่หลังบ้าน แต่ให้ประชาชนทดลองใช้จริงๆนะคะ หลายท่านอาจจะบอกว่าเออประเทศไทยเราก็ทำแบงก์ชาติไทยเราก็ทำเรามีโครงการอินทนนท์ในการพัฒนา digital currency นะคะแต่ ของประเทศไทยที่ทำอยู่เนี่ยมันคือหลังบ้าน มันคือสิ่งที่ ธนาคารทั้งหลายทั้งปวงเขา transaction กัน เขาเรียกว่าเป็น wholesale อยู่หลังบ้าน แต่ที่จีนทำนี่คือ retail คือให้ประชาชนแบบพวกเราเนี่ยนะสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะคะ นั่นคือเมื่อเดือนเมษาของปีนี้ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ หลังจากนั้นก็เอาแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มเรียกรถนะคะ เขาเรียกว่าตีตีนะคะในจีน ซึ่งบ้านเราก็ประมาณเหมือนกับ Uber หรือประมาณ Grab แล้วมั้งคะนะคะก็ร่วมมือในการทดลองใช้นะคะแล้วก็ล่าสุดเลยนะคะสิงหาคมที่ผ่านมาก็ขยายหลังจากทดลองสี่เมืองได้ผลนะตอนนี้ขยายไป ยี่สิบแปด กว่าเมืองละ ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ลงมาแม้กระทั่งถึง Greater Bay Area แม้กระทั่งถึง ฮ่องกงมาเก๊าก็ทดลองใช้นะจีนตั้งเป้าค่ะจะมีการใช้ ครอบคลุม user เนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านคนค่ะ ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด นี่เขาแค่ทดลองนะเพราะประชากรทั้งประเทศมัน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนใช่ไหม เอาให้ได้ สี่ร้อย ล้านคนทดลองให้ได้นะคะแล้วล่าสุดของล่าสุดเลยคือปีเดือนนี้เลยค่ะตุลาคมนะคะเซินเจิ้นค่ะอันนี้สนุกค่ะเซินเจิ้นซึ่งถือว่าเป็นเมืองสำคัญตั้งแต่สี่เมืองทดลองอันแรกใช่ไหมล่าสุดเนี่ยเซินเจิ้นก็ทำวิธีนี้ค่ะเขาแจกอั่งเปาค่ะก็คือว่าเขามีเงิน Digital Yuan อยู่สิบล้านหยวนนะคะแล้วเขาจับมือกับธนาคาร Big Four ของจีนสี่แห่งแล้วเขาเอาให้ประชาชนชาวเซินเจิ้นเนี่ยค่ะ ลงทะเบียนลงแอปและลงทะเบียน ว่าอยากจะไปเป็นผู้ที่ทดลองใช้นี่ไหม อ่าแล้วรัฐบาลเซินเจิ้นสุ่มค่ะสุ่มในการ ให้อั่งเปาดิจิตอลให้เท่าไหร่คะเขาเตรียมไว้สองร้อยซองค่ะนะเอ่อสองร้อยหยวนทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น ซองนะก็ประมาณคนเซินเจิ้นประมาณสองล้านคนน่ะจะได้รับอ่ะสมมติดิฉันเป็นสาวเซินเจิ้นแล้วดิฉันได้รับโอ้ฟลุกมากได้รับอั่งเปาดิจิตอลนี้มาก็จะมีดิฉันก็ไปลงแอปมานะคะดูรูปประกอบเลยนะคะดิฉันลงแอปมานะคะแอปที่เป็นตัวอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยนะคะ เสร็จกลายเป็นว่าพอสุ่มๆกลายเป็นดิฉันได้เงินมาใส่เข้าไปในมือถือดิฉันเลยค่ะสองร้อยหยวนค่ะ ซึ่งเป็นดิจิตอลนะคะแล้วหน้าตาเหมือนที่เราเห็นเนี่ยค่ะแล้วดิฉันทำอะไรฮะดิฉันก็เอาเงินเนี่ย ไปที่ในเขตเขาเรียกว่าหลอหูนะคะเป็นเป็น district หนึ่งของเซินเจิ้นเพื่อที่จะไปทดลองใช้เพราะตอนนี้นะคะร้านค้าธรรมดาธรรมดาร้านขายน้ำร้านแปะซิมอะไรทั่วไปเนี่ยประมาณ สามพัน ล้านสามารถรองรับเงิน Digital Yuan ของดิฉันได้แล้วโดยดูตามโลโก้เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยค่ะดิฉันก็เอาเงินดิฉันเนี่ยไปทดลองจะไปซื้อน้ำซื้อครีมซื้อขนมซื้ออะไรก็แล้วแต่สารพัดเลยค่ะนี่คือสิ่งที่เขาทดลองใช้จริงนะคะเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ ช่วงวันที่สิบสองถึงสิบแปดตุลาคมปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมานี้นะคะเพื่อทดลองระบบ แต่การทดลองระบบนี้อาจจะสมมติดิฉันใช้ไม่หมดสองร้อยหยวนทำไงคะ เอาคืนนะคะ <laughs> พอครบ ประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบแปดตุลาถ้าดิฉันใช้ไม่หมด หายไปแล้วค่ะดิฉันไม่สามารถโอนมาเก็บอะไรได้เพราะเขากำลังทดลองระบบทดลอง system อยู่นะคะนี่คือจีนค่ะคือทุกอย่างเนี่ยจีนจะทำทดลองแบบ step step ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแต่น่าทึ่งมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการที่จีนมาขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนจีนต้องปรับตัวมากไหมคำตอบคือไม่เลยเพราะอะไรคะเพราะจีนเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วค่ะเมื่อปีสองพันสิบหกค่ะดูสถิติ จีนเคยใช้เงินสดประมาณ ห้าแสนล้านหยวน แต่ปัจจุบันเอ่อหมายถึงปีสองพันสิบแปด แค่สองปีให้หลัง ปริมาณเงินสดที่หมุนเวียนในประเทศจีนจะเหลือแค่ สองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น ล้านหยวน ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ เพราะอะไรคะเพราะเขาไม่มาใช้เงินกระดาษเงินสดแล้ว แต่เขาใช้ cashless society คือใช้เงินดิจิทัลพวกนี้นะคะโดยผ่านระบบนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความน่าทึ่งของจีนของพัฒนาการของจีนถามว่าพวกเราจะทำธุรกิจกับจีน พวกเราจะส่งออกสินค้าไปจีน พวกเราจะขายของออนไลน์จีน สิ่งเหล่านี้เราต้องรู้ค่ะ เพราะเราจะไปเก็บเงินสดเหรอคะ ไปขายของที่จีน อีคอมเมิร์ซที่เราจะทำ cross border e-commerce กับจีน no ไม่ใช่ค่ะ แล้วดีไม่ดีนะคะทุกท่านที่กำลังจะมาทำธุรกิจ cross border e-commerce กับจีน ท่านอาจจะเป็นคนไทยรุ่นแรก ๆ ที่สามารถได้รับเงินชำระค่าสินค้าจากคนจีนเป็น digital currency ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะถามว่าถ้าเป็นเรื่องระหว่างประเทศนะคะ ตอนนี้เวลาเราทำธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศ เราจะโอนย้ายเงินกันค่าชำระสินค้าระหว่างประเทศ เราต้องพึ่งพาระบบฝรั่งถูกไหมคะระบบ SWIFT ของฝรั่งใช่ไหมคะแล้วมันได้ทันทีไหมอ่ะสมมุติแล้วกันดิฉันอยู่เมืองจีนนะคะดิฉันมีรายได้อะไรก็แล้วแต่นะดิฉันมีสักประมาณพัน ยู เอส ดอลลาร์นะดิฉันทำงานอยู่เมืองจีน ดิฉันจะส่งเงินพัน ยู เอส ดอลลาร์ดิฉันมาให้ญาติที่บ้านมาให้พ่อแม่ที่บ้านที่เมืองไทยอะไรก็แล้วแต่ ใช้เวลา ห้า วัน สาม วัน ไม่ได้โอนวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะคะใช้เวลา ห้า วัน สาม วันยังไม่พอถูกคิดค่าธรรมเนียมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันจะโอนมาพัน ยู เอส ดอลลาร์คุณแม่ดิฉันได้รับพัน ยู เอส ดอลลาร์ไหมไม่ค่ะ อาจจะได้แค่ เก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เพราะถูกหักหัวคิวเพราะถูกหักเขาเรียกว่าหักค่าธรรมเนียม แล้วก็ใช้เวลาแต่ในอนาคตค่ะ ถ้าเราสามารถโอนเงินข้ามระหว่างประเทศเนี่ยโดยผ่าน Digital Yuan ของจีนเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วโอนได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สิบ นาที เงินที่ดิฉันจะโอนจากเมืองจีนมาถึงเมืองไทยได้รับแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อได้เปรียบนะแต่ทุกวันนี้ยังไม่ได้นะคะ ย้ำก่อนนะคะ ทุกวันนี้จีนเขายังทดลองใช้ภายในประเทศเขาก่อนนะคะแต่ทดลองให้ชัวร์เขาจะ go inter เขาจะส่งออกเงิน Digital Yuan นี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นอนาคตเป็นการเปลี่ยนแปลงของจีนที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเงิน Digital Yuan หรือเรียกว่า ดี ซี อี พี Digital Currency Electronic Payment ชื่อเต็มทางการนะคะเงิน Libra ที่ Facebook ของสหรัฐกำลังจะพัฒนาหรือ Cryptocurrency ที่เป็น Bitcoin ที่มีอยู่เหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะคำตอบอยู่ในสไลด์นี้แล้วนะคะดิฉันอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำนะคะท่านลองไปดูทบทวนเองนะคะว่าเอาเป็นว่าหลักการก็คือว่าอะไรที่เงิน digital currency หรือคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบ electronic payment ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มันมีจุดอ่อน เงิน Digital Yuan ที่จีนเขาออกแบบขึ้นมา มันจะพยายามที่จะขจัดจุดอ่อนเหล่านั้นนะคะนี่คือจุดโดดเด่นของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปค่ะ Digital Currency มาแน่ เราไม่รู้จักไม่ได้นะคะแล้วก็ทิศทางของโลกที่จะเตรียมพร้อม ไม่ใช่แค่ประเทศจีนนะคะมีประเทศอะไรบ้างที่ทดลองนำเงิน digital currency มาใช้ เซเนกัล สิงคโปร์ ตูนิเซีย แม้กระทั่งญี่ปุ่นก็กำลังพัฒนาอยู่นะคะ สวีเดน รัสเซียนะเพราะฉะนั้นนี่คือทิศทางในอนาคตที่ digital currency มาแน่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือความรู้ที่เราจะต้องเกาะติดนะคะ แล้วก็ต่อยอด แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับเรานะคะ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า digital lifestyle เราเข้าไปเรียนรู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ขอบคุณค่ะ